แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเนี่ย ไปพี่น้อง บ่าวบาสสิมาดักหนูครับผม ใส่กับเหล็กเข้านี่แหละครับ พาลงมาเบิ่งไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง หมานบ่หมานก็รอลุ้นมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้ก็สิมาใส่ไว้ครับผม
เฮ็ดหยังอย่าบ่าวบาส
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบาสสาวน้อยคือเก่าครับ มื้อนี้ว่าสิมาดักหนูในห้วยครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ สิหมานบ่ครับ อันนี้ก็สิใส่ไว้เป็นบางช่วงเด้อครับ แล้วก็มื้ออื่นตอนเช้าถ้ามาลุ้นกันครับว่าสิหมานคือบ่หมานครับ ก็สิใส่เป็นบางคันบางหลังไว้เด้อครับเด้อ เอามาลองเปิดซิงเด้อครับพี่น้อง ตั้งแต่ซื้อมาโมดิฟายไว้นี่บ่ทันได้เอาไปต่อเลยครับ มื้อนี้ล่ะครับนี่ ฤกษ์งามยามดีครับ ไปต่อหยังกะซ่าง สิมาพ้อคน
มันสิหายบ่ละบ่วง มันสิหายบ่ละเหล็กเฮา โอ้ ผู้บ่าวไปไสน้อ มาเฮ็ดอีหยังเนาะอ้าย
นั่นแหละตัวใหญ่ล่ะ
อ้าว เฮ็ดหยังล่ะอ้าย อ้าย
เก็บเห็ดปวก
เก็บเห็ดปวกติ พอนี่เด้อจะเก่ง
พอหนูไปกินไปอยากเด้อ จะที่ทางเด้อ
คนสั่งหนูไว้หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ค่ะ หายากแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย มันมาเด้อมื้อนี้เจ้าที่เจ้าทาง
มาพี่น้อง ขึ้นบาวาดยิ่งหนูใหญ่หมู่นี่ครับราคา2 กิโลเลยอยู่
ไม้นี่เขาว่ามันโดดลงน้ำพี่น้อง
มันโดดลงน้ำลงต้าเนาะพี่น้องเอ้ยสั่นจนเมื่อคืนนี่
โดดลงน้ำดังจังไดเกาะ
ดังต้า ดังโพดังโพพี่น้องเอ้ย
มันคือหูดังตัว
ดังต้า
มาในเด้อมื้อนี้ คืนซะหน่อยก็ถ่ายเบาบาดอยู่หม่องพุ่นนะพี่น้องหม่องทางโค้งนั่นแหละค่ะ
ดักแต่ใส่นี่ก็ได้นะพี่น้อง
เพราะว่าบ่ได้ย่างตามเขาเจ้าดอกถ้าย่างตามเขาเจ้านั้นรับรองหนูแล่นหายหมด เสียงดังตักรองเท้าบูทเสียงดังเบาบาดต้องถอดเกิบย่างเอา ย่องย่องไป
สาวน้อยคนเสียงดัง
คนเสียงดังนะเขาเรียกคนจริงใจ ตรงไปตรงมา ไม่ได้ มี เลสไนอะไร
ไปพี่น้อง
โดนโผงผาง แต่ว่าไม่มีอะไร
ทางนี้กินกระยากันดูอยู่ทางเลย
อู้ ปลากระบอน บัวบัวบัว คือสิโตใหญ่
ป้าจากหนูต้มคืนนี้
เอ๊ะหนูมันบ่ลงไปอยู่ในน้ำเด้อเบาบาด
เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องชุดนี้ก็บาบาใส่ไว้สี่หลังครับ
หกในเด้อพี่น้องแถวนี้
ก็มีเป็นปลาหยาครับผม ถ้ารุ่นถ้าเมืองมืออื่นเด้อครับว่าสิหมานคือบ่หมานครับ ถ้ารุ่นกันมืออื่นครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ครับบาบาดกับสาวน้อยคือเก่าครับสิมาเก็บ กู้ไอ้กับเหล็กเข้าที่ใส่ไว้เมื่อวานครับผมถ้ารุ่นถ้าเมืองไปนำกันครับ เจ้ายืนอยู่นี่ก็ได้
ฮะ
อ่ะ
ไป
ปึ๊บ มาครับมามองนี้ใส่ไว้ที่หลังครับหมานบ่หมานกับพวกมือได้ครับพี่น้อง
ให้ซะหน่อยลงไปนะเบาๆบาดมันสูงนี่นี่
เฮ้ยหนึ่งแต่
เอามารับฉันก่อนเร็วๆลงไม่ได้ถ่ายวิดีโอไปพร้อมแล้วเนี่ย มันสูงพี่น้อง
หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
แต่ตัวไม่ใหญ่
นะบาบาดวันหนึ่งแต้มอ่ะพี่น้อง
ตัวบ่ใหญ่พี่น้องยืนหายนี่ก็ได้สาวน้อย
ตัวปัญญาติ เอามา
โอ้ยมาเด้อขวัญเลย แต่โตมากำลังเคยถือหนู กำลังโตเธอแรกนี่แหละ โอ้ยพี่น้องเลย ตัวหนึ่งครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับ ใส่ถุง
ตัวหน่อยเนาะ
ตัวไม่ใหญ่ มาเมืองวันนี้อีกพี่น้อง คืออีกอะโอ้คือมีแห้งพี่น้องเลย เอา
ฮะ
ถือกี่หลี
ให้เขาเบิ่งให้เบิ่ง
นั่น
ก็ดีแล้วนี่ ให้มันมันๆหน่อย
นี่แต้มสอง
เออถึงนั่นเด้เห็นบ่พี่น้อง
เอ้ยมาพี่น้อง
หลังสุดท้ายพี่น้อง
สองหลังพอจุด
ของจุดนี้นะคะ จุดนี้ใส่ไว้4ใช่ไหมบ่าวบัด
นี้ใส่ไว้สี่ครับผม
จุดนี้ใส่ไว้4
มันมาเด้อ
6คือกันนี่
อ้าว มองนี้หาย
อะไร อีหยังหาย
กับเหล็กหายพี่น้อง
กับ เหล็กหายกับระวังนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าบอกกับเหล็กหายระวังหน่อยเด้อ อาจจะไม่ใช่หนู หรือมันติดหนูแล้วอย่างอื่นมาลากไป หกแห้งไงพี่น้องเบิ่งหกหกหกเลยพี่น้อง
เอา
กับดักหนูหายเสย
อุ้ยเธอในหนูใหญ่มันหลากไปเลยดู
จำผิดหมองหรือเปล่า
จะผิดได้ยังไงนี่เห็นไหมนี่ นี่เบาบาดใส่แบบนี้เลยดิ
เออหา
ใหญ่มันหลากเขา
เพราะว่า ต่อให้เขาลากมันก็ออกบ่ได้อยู่แล้ว
โอ้มันไปไกลมากเหมือนกันได
มันจะเสียชีวิตด้วย
บางทีเขา ได้มาหาใหม่เดี๋ยวมาเมืองหมู่นี้ก่อนพี่น้อง หลังนี่หายแต่สิหาเมืองดีๆหรือเมื่อเหรอ
เดี๋ยวเอามีดมาบ่ล่ะ
บัว โอ้ยหลังนี่กินเหยื่อข่อยจนบ่ยั่งแต่บ่ดี
เนี่ย หลังนั่นกินเหยื่อบ่ย่างแต่บ่ดีด
โอ้ยสาว นี่กินเหยื่อจนเหมือน คือบ่ดีดแล้ว มึงไม่มึงหยันแมวนะวะ
สิมานบ่สิมานบ่ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เสือกยังอยู่อยู่เพิ่นว่า
อยู่นี่
ดึงมาแล้วแต่ก็ระวังในเด้อบาวาดมันหกเว้ย หกโพด มีดก็บ่ได้เอามา
โอ้ย
หลุด
หลุดพี่น้องเอ้ย
หลุดโจ เฮ็ดงานอยู่แต่ว่าหลุดแม่นบ่
หนูใหญ่เลยดิ
เพราะว่าหนูใหญ่มื้อแลงเขามาต่อใหม่แล้วนี่บาวาด
อู้หลากเข้าไปดีนะที่มัดไว้เห็นเสือกเจ้าของพี่น้อง เอาไปอยู่ถ้าหนูใหญ่แห้งมันทุบบ่ค่อย อยู่ได้ถ้าบ่เข้าเต็มๆมันน่ะ
มันสิเข้ามาอีกอยู่ติมันก็สิฮู้โตติหม้องนี้
เราก็ต่อ ขยายออกไปเรื่อย
อ๋อ
น่าจะลงนี้สัก10 อันเลยแหละ
มาพี่น้อง ไม้ไหมค่ะ
หลังที่หาครับ
อันหนึ่งได้ไป 2ตัว หลุด2หลัง คือส่งเงียบๆคือส่งนิ่งๆพี่น้อง
โอ้ยมันคือบ่ตบว่ากินเหงื่อข่อยจนเหมือน
บ่ตบอีกแล้วมันแข็งบ่มันหนาวบ่อากาศมันหนาวบ่เบาบาด
มันข่อยก็จนบ่มีแล้วเนาะมันกินมันไป บ่ตบซ้ำ
อากาศมันหนาวมั้ง เหล็กมันเลยบ่เฮ็ดงาน
หรือว่ามันสลาดบุล่ะ อ่ะไปลุ้นอีกหาหลังพี่น้อง
มันเอามือเคลียร์มันบ่ มาพี่น้อง
โอ้เห็นอยู่โฟมเห็นโฟมแล้ว
หลังนี่เบาบาดว่าโดด
ถือแล้วพี่น้อง มา โอ้ เป็นประวัติศาสตร์
นี่ยินคือเสียงอีหยังห้องนกบ่ คือหนู
อีกหนึ่งแต้มครับผม
เก หนึ่งซะหน่อยก็บอกว่าซะเยอะเลย
หัวแต่หาย
นึกว่าตัดอันนั้นหายเหล็กหาย หายโฟม ได้บ่ล่ะ มันหลากลงไปติ
ไม่ตบ
บ่ตบ
ตัวนี้ไม่ทำงาน แต่มีรอยกินข้าวหมดเลยนี่
ก็แปลว่ามีหนูอยู่ทุกที่
มีหนูแต่ว่าเขาฉลาดไงเขา บอกกินข้างใน
ไอ้ไงมองนี้พี่น้องที่เขาบอกเขายิงบ่ถือตอนมาจอบยิงกัน อุ้ยอุ้ยเสียงดิ้นเสียงดิ้นเสียงดิ้น
สองหลังสุดท้ายพี่น้อง
เอาคือมีเสียงดิ้นเธอได้ใส่บ่มองนี้ เหม็น
ใส่แต่ไม่ดิ้นโอ้ไม่อันนี้
ไม่ติด มันก็มีเสียงดิ้นจันแปลว่ามันยังบาดเจ็บอยู่หรือเปล่า
โอ้ยมันบอกเขามากินเลย
โอ้ยเสียงมันดิ้นเนี่ยมันนึกว่านกผุ่นนกบินไปล่ะ
เหรอ
เออผุ่น ไอ้ไงบ่กินซ้ำตี บ่มากินเกือบเข้าตา
โอ้ยว่านี่เมื่อนั้นนั่นทีตัวใหญ่บ้าบ้ายิ่งมูนีเลยสาวหน่อย มันเลยโดดลงน้ำตามโดด
มันติดใบใหม่แล้วมั้ง
มาลุ้นอีกหลังหนึ่งสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้าย บัวทำงาน
เอ้ย
แสดงว่าบัวมวย
สรุปยอดเลย มาโชว์ทำไม
โอ้ย มาทำงานเลยพี่น้อง ทำงานเป็นบางหลัง อันนี้สื่อมาโมดิฟายใหม่ด้วยครับ ตั้งตอนเป็นทางการมื้อนี้นะครับก็หมู่บ้าน
แกะยังพวกนั้นน่ะ
ยัง แกะเลยนะ
อันนี้เอามาหมดบ่
หมดแล้ว
หมายถึงที่เฮาซื้อน่ะนะ
10 ตัว
มื้อแลงเอาใหม่พี่น้อง
แลงจะไปลงหม่องเดียวเลยครับ นะพี่น้อง สรุปยอดครับ
หนาวจังเลย
สรุปยอดครับผม 3 แต้มครับผม
ยังดียังหมาน
ครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของอีสานสายเลาะ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ